ดาวเสาร์โคจรย้าย สิบเก้า พฤษภาคมนะคะสำหรับชาวกันดาวเสาร์จะโคจรมาเล็งลัคนานะคะส่งผล ตรงกันข้ามกับตัวตนชาวกันอย่างไรบ้างกับ สาม จุดเปลี่ยนจากดาวเสาร์ไปอัปเดตกันได้นะคะผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีกัน หรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่าง สิบห้า กันยาถึง สิบสี่ ตุลาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์ไทยฝากกดติดตามช่อง Hora59 นะคะ สำหรับดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวกันนะคะ ปุตตะเป็นความหมายเรื่องของลูกหลานบริวารนะคะ เรื่องการริเริ่มสิ่งใหม่เรื่องคนต่างวัยนะเมื่อโคจรย้าย สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ ส่งผลในข้อที่หนึ่งนะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวที่โคจรค่อนข้างช้า โคจรแต่ละภพเรือนนะคะ ก็ใช้เวลาถึง สอง ปีครึ่งนะ แล้วก็ รอบของวงโคจรทั้งหมด สิบสอง ภพเรือนใช้เวลาถึง สามสิบ ปีนะคะ ดังนั้นใน สามสิบ ปีที่แล้วดาวเสาร์ก็โคจรมาเล็งสัมพันธ์กับชาวกันแล้วรอบหนึ่งนะ สำหรับในรอบนี้นะคะ มาอยู่ในภพเรือนตรงกันข้ามกับตัวตนนะ เรียกว่าดาวเสาร์โคจรมาเล็งลัคนานะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวเรื่องปุตตะอย่างที่บอกนะคะ ก็มาพร้อมกับเรื่องภารกิจการแบกรับนะ เนื่องจากดาวเสาร์เขาจะเป็นดาวที่ทำให้เราเกิดภาระนะคะ เรื่องของการต้องรับผิดชอบนะ โดยมักเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับคนต่างวัยได้นะคะ ดังนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์อาทิเช่นการมีภาระดูแลบุตรหลานบริวารนะคะ มีภาระผูกพัน เช่นบางคนก็อยู่ในช่วงลูกหลานหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ มีภาระดูแลอยู่ตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนก็ได้ หรือบางท่านเป็นเรื่องสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือทำธุรกิจประเภทเพาะพันธุ์ต่างๆนะ ส่งผลให้มันก็จะปลีกตัวยาก มีความพะวักพะวง หรือมีภาระผูกพันอยู่ในช่วง สอง ปีครึ่งนะคะ เป็นความหมายเรื่องราวการริเริ่มสิ่งใหม่ๆได้นะ ดังนั้นก็เป็นบางท่านนะคะที่ กำลังริเริ่มนะคะ กำลังบุกบั่นฝ่าฟัน พยายามบางอย่างเพื่อให้สำเร็จนะ หรือเป็นการลงทุนอะไรใหม่ๆ เกี่ยวข้องกับการงานการค้าเปิดสาขาขยายกิจการต่างๆ หรือประคับประคองก็ได้นะ ดังนั้นก็จะเป็นช่วงที่มีภารกิจเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ในเชิงระยะยาวนะคะ เป็นความหมายเรื่องราวของการมีภาระผูกพันระยะยาวนะ ซึ่งความหมายดีมันก็คือเรามีความหวังกับสิ่งที่เรากำลังเพียรพยายามนะคะ เช่นเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็หวังให้เติบโตก้าวหน้านะคะ เรียกว่ามันเป็นความหวังที่รออยู่ปลายทางนะคะ มีความมุ่งหวังบางอย่างที่ใช้ความพยายามอดทนระยะยาวนะ ก็จะส่งผลกับชาวกันที่มีภารกิจในช่วงดาวเสาร์โคจรมานะคะ สำหรับในข้อที่สองนะคะ ดาวเสาร์อยู่ในภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่อง คู่ค้าคู่สัญญาและคู่ครองนะคะ ถือว่ามันก็จะทำให้เรามีความเครียดนะคะ หรือเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความร้อนรุ่มได้เหมือนกันนะ ดังนั้นชาวกันนะคะ ก็อาจจะมีภารกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหุ้นส่วนนะคะ มักมีเรื่องของการปรับตัวเจรจาหรือเป็นเชิง การพูดคุยในเชิงการงานการค้าอยู่บ่อยๆนะ เรียกว่ามันก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนปรับตัวนะคะ ยิ่งถ้าใครทำงานระบบหุ้นส่วนก็จะเป็นปีที่ ปรับเปลี่ยนค่อนข้างมากนะคะ เป็นเชิงของการต้องใช้ความอดทนนะยิ่งถ้าเป็นเรื่องครอบครัวนะคะก็เป็นช่วงที่ ดาวเสาร์ทำให้เราเกิดความทุกข์นะคะหรือว่าวิตกกังวลนะหรือบางทีมันก็เป็นการแบกรับภาระต่างๆเชิงครอบครัวที่ชาวกัน มักจะพึ่งพาใครไม่ได้ในช่วงนี้หรือพึ่งพาได้ไม่เต็มที่อย่างที่คิดนะคะทำให้ก็เหนื่อยๆนะกับเรื่องราวการประคับประคองครัวเรือนนะคะ และอีกความหมายหนึ่งก็คือคู่กรณีนะคะดังนั้นคำว่าคู่กรณีก็เป็นความหมายเชิงกว้างนะบางทีก็จะไป มีเรื่องต่างๆได้ง่ายดังนั้นก็ใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะคะจะทำนิติกรรมสัญญาหรือจะไปเกี่ยวสัมพันธ์กับใครเชิงเงินเงินทองทองถือว่าเป็นช่วงที่ชาวกันต้องระมัดระวังรอบคอบในเชิงข้อตกลงเป็นพิเศษนะคะบางครั้งหมายถึงคู่กรณีที่ผ่านมาผ่านไปใครก็ไม่รู้นะเรียกว่าถูกหาเรื่องได้ง่ายหรือว่าบางทีก็เจอ คนไม่ค่อยดีนะเช่นเพื่อนบ้านหรือว่าคนมาหาเรื่องหาราวหรือมีความลำบากอกลำบากใจกับเรื่องของเพศตรงข้ามนะคะดังนั้นชาวกันที่ ใช้ชีวิตเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนเยอะอยู่ในเชิงสังคมนะก็ต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตนะคะเรียกว่าอย่าไปใจลอยหรือว่า ทำงานทำการละหลวมนะหรือบางทีเราทำอะไรด้วยความประมาทก็จะทำให้เราเกิดเรื่องเกิดราวได้ง่ายแต่ถ้าเราระมัดระวังมันก็จะลดความเสี่ยงจากดาวเสาร์ตรงนี้ลงไปนะคะ ชีวิตมีอุปสรรคจากเรื่องของคนต่างวัยได้เหมือนกันนะเรียกว่าดาวเสาร์เป็นความหมายของคนที่อายุต่ำกว่าศักดิ์ต่ำกว่านะคะบางท่านก่อเกิดศัตรูในเชิงการงานนะเรียกว่าอยู่ดีๆก็จะมีคนที่ศักดิ์ต่ำกว่ามาเป็นอุปสรรคนะคะมักมีปัญหากับเรื่องคู่แข่งศัตรูแปลกๆก็ได้นะหรืออยู่ดีๆก็ไม่ชอบเราก็มีนะซึ่งมันก็จะเป็นเหตุผลที่ดาวเสาร์ทำให้ชาวกันก็เครียดกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้นะคะอย่างไรก็ตามดาวพฤหัสนะคะอยู่ในตำแหน่งค่อนข้างดีนะคะก็คืออยู่ในภพเรือนกัมมะนะถือว่า ก็ยังมีจุดคุ้มภัยนะบางทีก็มาจากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์นะคะกฎเกณฑ์กฎระเบียบบางอย่างความถูกต้องก็คุ้มครองชาวกันได้นะคะหรือว่าเรื่องของไหวพริบปฏิภาณความรู้เอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆก็ถือว่าดาวพฤหัสส่งผลดีนะคะ สำหรับในข้อที่สามนะคะเรื่องราวเชิงสุขภาพนะชาวกันถือว่าดาวราหูอยู่ในภพอริเป็นเกษตรนะคะ รวมถึงดาวเสาร์ที่เล็งตัวตนก็ทำให้ความเจ็บป่วยก็เกิดขึ้นได้นะบางทีมาจากเรื่องการพักผ่อนน้อยนะคะบางท่านมีปัญหานอนไม่ค่อยหลับหรือบางคนทำงานในช่วง กลางคืนนะคะอดหลับอดนอนนอนพักผ่อนไม่ค่อยเต็มที่มีเหตุต้องเดินทางได้บางท่านทำงานต่างชาตินะคะหรือเดินทางบ่อยก็ทำให้ต้องปรับตัวก็ส่งผลให้การพักผ่อนชะงักเป็นช่วงๆนะคะสำหรับชาวกันดาวเสาร์ที่โคจรมาสัมพันธ์กับตัวตนนะคะเรื่องราวประเภทความเครียดก็เกิดขึ้นง่ายเนื่องจากดาวเสาร์ก็ทำให้เรามักจะ เครียดง่ายนะคะรวมไปถึงการได้รับอิทธิพลถูกกระตุ้นมาจากสิ่งแวดล้อมนะคะบางทีตัวเราก็สงบดีนะแต่ก็มักมีเหตุจากเรื่องคนรอบตัวนะคะมาหาเรื่องหรือนำเรื่องไม่สบายใจมาให้นะคะ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะคะเคล็ดขัดยอกบ่อยนะคะมีปัญหาเรื่องของกระดูกเส้นเอ็นหรือเรื่องฟันก็ได้ดังนั้นก็จะต้องอาจเดินเหินด้วยความระมัดระวังนะคะหรือยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายบ้างหากอยู่ในอิริยาบถเดิมนานๆนะคะสำหรับชาวกันนะคะความโดดเด่นก็อยู่ที่ดาวพฤหัสนะคะที่ตอนนี้ก็อยู่ในภพเรือนการงานนะคะในช่วงตุลาคมก็จะโคจรเดินหน้าเข้าสู่ภพลาภะด้วยกำลังแรงเป็นมหาอุดนะดังนั้นถือว่าอาจถึงแม้ภารกิจหลายสิ่งนะคะหรือการแบกรับบางทีก็เป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็มีโอกาสแนวโน้มควบคุมได้ไม่ยากเนื่องจากดาวพฤหัสก็โคจรมามีกำลังแรงนะคะและแถมยังอยู่ในภพลาภะด้วยดังนั้นถือว่าชาวกัน ก็มีตัวช่วยนะคะมีผู้อุปถัมภ์มีทางออกนะหรือว่ามีจุดคุ้มภัยจากดาวพฤหัสที่จะมีกำลังแรงเป็นมหาอุดในช่วงตุลาคมนะคะสำหรับดาวเสาร์นะคะในช่วงครึ่งปีหลังนะคะก็โคจรผิดปกติด้วยเหมือนกันนะก็คือโคจรเดินหน้าถอยหลังอยู่ในสองภพเรือนนะคะทำให้ชาวกันบางช่วงก็จะควบคุมปัญหาได้นะเรียกว่ามันทุเลาเบาบางบางช่วงก็จะมีปัญหาภารกิจเยอะหน่อยนะเรียกว่ามันก็จะสลับไปสลับมาเนื่องจากดาวก็ไม่ได้อยู่ที่เดิมนะคะ ประกอบกับดาวที่ดีก็คือดาวพฤหัสก็โคจรมุ่งหน้าเข้าสู่ภพลาภะดังนั้นถือว่าความแบกรับนะคะการเสียสละการบุกบั่นฝ่าฟันความเหน็ดเหนื่อยของชาวกันในการแบกรับต่างๆมันก็มีทิศทางแนวโน้มในเชิงความสำเร็จนะหรือมีคนมองเห็นความสามารถโอกาสในเชิงการงานอยู่นะคะก็ขออวยพรนะคะให้สิ่งที่ชาวกันมุ่งหวังนะไม่ว่าจะเป็นอนาคตบุตรหลานบริวารนะคะการทุ่มเทเรื่องของภารกิจการงานต่างๆสำลิดผลอย่างที่ตั้งใจนะโดยเฉพาะในช่วงตุลาคมนะคะที่ดาวพฤหัสโคจรด้วยกำลังแรงเป็นมหาอุดในภพลาภะนะคะพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวเชิงดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ